สวัสดีทุกคนนะคะพบกับ LGR Let Get Rich Online วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Crypto Farmer กันอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการอัปเดตตัวเกมนะคะแล้วก็ สรุปล่าสุด AMA วันที่ 18 ก็คือวันนี้ที่เราอัดคลิปนี้แหละว่าเขาพูดเรื่องอะไรบ้างสำหรับการ AMA ที่ผ่านมานะคะ อันดับแรกเลยนะคะเราจะพาเพื่อนไปดูในเรื่องของการปรับระยะเวลาในการโตของพืชนะคะอย่างเมล็ดเนาะเมล็ดพวกผักต่างๆเขาก็ปรับเวลาคูณ 2 เข้าไปนะคะจากตอนแรก ที่เพื่อนเห็นคลิปที่แล้วอย่างเช่นมะเขือเทศเนี่ยมัน 45 นาทีถึงจะเก็บเกี่ยวได้ใช่ไหมตอนนี้ก็คูณ 2 ไปเป็น 90 นาทีนะคะ ที่เขาทำแบบนี้นะคะเพราะว่าในเรื่องของทรัพยากรแล้วก็การหมุนเวียนในเกมนะคะมันจะทำให้ราคาเหรียญเนี่ยมันไม่ตกเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราเทียบให้เพื่อนๆดู เอาง่ายเหมือนเป็น tokenomics ของเกมแล้วก็เศรษฐกิจของเกมนะที่ทำให้มันสามารถหมุนเวียนแล้วก็เกมไปในระยะยาวนะก็อย่างที่เขาบอกใน AMA ยกมาหน่อยละกันนะคะเขาบอกว่าเขามองแผนเกมไว้เนี่ยประมาณ 1 ปีถึง 3 ปีเขาไม่ได้อยากจะเปิดเกมแค่แบบ 1 เดือน 3 เดือนแบบนี้เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะทำการเพิ่มระยะเวลาในการเติบโตของพืชเนี่ยเป็นคูณ 2 แต่ reward เนี่ยที่เราจะได้รับก็คือเท่าเดิมนั่นเท่ากับว่าผู้เล่น ROI จะคูณ 2 เข้าไปจากตอนแรกที่เรา คืนทุนกันกี่เดือนนะคะก็คูณ 2 เข้าไปแต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่กำลังตัดสินใจจะเล่นหรือว่าใครที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่ง panic ไปนะคะว่าแบบเอ้ยแล้วอย่างนี้ ROI ตลอดไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะก็คือเขามีอัปเดตใหม่มาล่าสุดนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยเรื่องสรุปอัปเดตเนาะก่อนอื่นเลยคลิปนี้นะคะไม่ได้เป็นคลิปแนะนำในการลงทุนนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะให้เพื่อนตัดสินใจให้ดีนะคะถ้าจะลงทุนอะไรเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเพื่อนๆนะคะ ก็อย่างที่เราบอกนะคะว่าตอนนี้ล่าสุดเขามี AMA วันนี้ตอนเย็นนะคะประมาณ 6:30 น.ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะไลฟ์ใน Twitter เนาะแต่ว่าเขาเปลี่ยนนะคะมาเป็นพูดคุยในกลุ่ม Telegram แทนนะ เดี๋ยวเราไปสรุปตัว AMA กันเลยดีกว่านะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะสรุปเป็น เนื้อๆเลยละกันนะคะว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะสำหรับคำถามที่เขาถามกันนะว่าแบบ ตัวเกมเนี่ยระยะเวลา ROI มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าในการเล่นนะอันนี้คือสรุป เราอ่านมาทั้งหมดนะคะเรามาสรุปให้เพื่อนฟังอีกทีนะ เพื่อนๆลองมาอ่านในกลุ่มได้นะคะว่าเขาตอบคำถามอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นตอนนี้เขาก็ตอบคำถามนะคะว่า ตัวเกมเนี่ยจะมีการพัฒนานะคะเพิ่มในส่วนของ การเลี้ยงวัวแล้วก็การตกปลาเพิ่มเข้ามาที่จะทำให้ตัวเกมเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็เป็นการทำฟาร์มจริงๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีก มุมหนึ่งนะคะที่ dev ได้มาตอบคำถามเรานะว่าทำไมเขาถึงเพิ่มระยะเวลา ROI เพิ่มขึ้นนะ ก็เนื่องจากว่าเขาจะทำการอัปเดตตัววัวแล้วก็ตกปลาเข้ามานะคะทำให้เราสามารถหาเจ้าตัว resource นะคะทรัพยากรจากวัวแล้วก็ปลาเนี่ยเอาไปขายนะคะ แล้วก็ได้เป็นเหรียญฟาร์มมานะเหรียญอันนี้คือเหรียญฟาร์มนะเพื่อนที่เราจะเอาไปขายกันเป็นเงินนะสำหรับแผนในการอัปเดตนะคะ เขาก็มีบอกนะว่า building เนี่ย จะสามารถหาทรัพยากรต่างๆ ที่เรา เก็บได้ ในตัวฟาร์มของเราอย่างเช่นหินไม้อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ land นะอย่างเช่นตอนนี้มันก็โอเคนะถือว่ากว้างนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะเพิ่มเข้ามาอีกนะทำให้มัน มีอะไรเล่นมากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปเจาะในเรื่องของฟาร์มวัวนิดนึงละกันว่าเขาจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างค่ะ สำหรับฟาร์มวัวนะคะก็จะมี สองแบบนะ windmill เนี่ยก็จะเอามาตั้งโชว์แหละเป็นตกแต่งนะเพราะว่าจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นฟาร์มอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเหมือน คอกวัวนะที่เลี้ยงวัว เราสามารถซื้อวัวแล้วก็ไก่นะคะ ซึ่งสามารถใช้เหรียญฟาร์มเนี่ยในการซื้อได้แล้ววัวเนี่ยจะให้นมแล้วก็ไก่เนี่ยจะให้ไข่มาซึ่งไอ้สองอย่างเนี่ยเราสามารถเอาไปขายกับผู้เล่นด้วยกันได้นะอันนี้เขาบอกนะคะเนี่ยเห็นไหม Merchant Post ก็คืออนุญาตให้ผู้เล่นเนี่ยแลกเปลี่ยนอาหารเช่น ปลานมไข่แล้วก็อื่นๆนะเพื่อ booster แต่ booster เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะว่าคืออะไรนะคะอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งตอนเกมเปิดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะสำหรับการตกปลานะการตกปลาเนี่ยเพื่อนก็สามารถซื้อเบ็ดตกปลาแล้วก็เอาปลาเนี่ยไปขายเป็นเหรียญฟาร์มนะได้เหมือนกันแล้วก็หัวข้อต่อไปนะคะที่เขาพูดถึงนะก็คือในเรื่องของคน request ไปเยอะนะคะสำหรับเรื่องของความ balance ของเกมก็คือเรื่องที่เขาปรับเพิ่มระยะเวลานู่นนี่นั่นยืด ROI นั่นแหละเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้รับ ข้อความเยอะมากนะแล้วเขาก็อยากจะเนี่ยที่เราบอกต้นคลิปเนาะก็คืออยากจะ plan เกมเนี่ยไป 1 2 3 ปีนะสำหรับการลงทุนระยะยาวเนาะไม่ได้อยากเปิดแค่เดือน 2 เดือนประมาณนี้นะคะเรื่องการ burn เหรียญเนี่ยเขาก็จะเอาอีเวนต์อะไรต่างๆเข้ามาให้เราเล่นนะคะจะ burn ประมาณ 20% เป็นต้นไปนะมากกว่านั้นอะไรประมาณนี้ที่เขาตอบคำถามนะคะแล้วก็ ในส่วนของอันต่อไปที่คน request มากันเยอะอยู่นะคะ ก็คือการส่ง seed เนาะ ก็คือส่งเมล็ดเนี่ยที่เราส่ง 10 seed เนี่ยถึงจะสามารถส่งไปตลาดได้ใช่ไหม ซึ่งมันใช้เวลาประมาณ 2 เดือนเลยนะคะสำหรับการส่งไปทีนึงเนาะเขาก็เลยบอกนะคะว่า minimum ที่เขาจะ ส่งไปตลาดเนี่ยในอนาคตอาจจะมีการปรับให้นะ แต่ว่าตอนนี้ยังคงสภาพนี้อยู่ เพราะว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจในเกมแบบที่เขาบอกตอนแรกนะคะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าเขาเนี่ยจะปรับจริงหรือเปล่าเนาะสำหรับเรื่องของการเทรดเข้า market นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดต AMA หลักๆเลยก็คือมีให้ว้าวอยู่นะคะก็คือเรื่องของการทำฟาร์มวัวฟาร์มไก่ แล้วก็การตกปลานั่นเองที่จะมาในอนาคตนะคะ ยังไงก็ ลองติดตามดูนะคะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วก็อย่าเพิ่ง panic นะ เกมยังมีอัปเดตอะไรอีกเรื่อยๆนะ ถ้าสมมติว่าเขาทำได้จริงตามที่เขาพูดอะนะ ยังไงก็การลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการอัปเดตนะ ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Sound right, boy.